สวัสดีครับท่านผู้ชมที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาที่งานเกษตรอีสานใต้นะครับ และตอนนี้ผมพาทุกท่านมาดูสัตว์เลี้ยงสวยงามนะครับ นี่คือนกยูงโอ้โห สวยงามมากครับท่านผู้ชม ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการไปชมสัตว์เลี้ยงหลากหลาย ต้องมาที่นี่เลยนะครับ สวนนกยูงคัมพวัน มีลุงเดชนะครับสวัสดีคร
ครับผมครับสวัสดีคัรับ
บ ลุงเดชเดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมสวนนะครับ
ครับ
มีอะไรน่าสนใจบ้างรวมถึง มาร่วมงานเกษตรอีสานใต้นี้เป็นประจำทุกปีเลยเพิ่มเติมหน่อยครับ
ทุกปีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับลุงเดช
ครับผมสวัสดีครับผมนายธนเดชฐานะธิกุลครับ บ้านเกิดอยู่ที่บ้านคำพวันครับตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ
ครับก็คือคนอุบลนี่แม่นบ่
แม่นครับ
วสันเว้าภาษา ลาวบ้านเฮาเนาะ
ครับภาษาอีสานไหนครับ
ได้เนาะ
ครับ
ลุงเดช เอาอีหยังมาโชว์ในงานเกษตรอีสานใต้แน่ปีนี้
อ๋อวันนี้มีพวกนกยูงครับนกยูงแล้วก็มีไก่สวยงามมีนกกระจอกเทศครับ
ครับ นกกระจอกเทศตัวใหญ่ๆน่ะนะ
ครับเอาลูกมันมาครับตัวใหญ่มากบ่ได้ครับ
แต่อยู่สวนเขามีแม่นบ่
นี่ครับ
เดี๋ยวสวนข้างหลังที่เป็นภาพยื่นมานี่ พิกัดมองตั้งอยู่ไสก็ลุง
อยู่สวนนกยูงคำพวันเลยครับกดเข้าไปติดนี่อะไรขึ้นเลยครับ
ก็เป็นหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านบ่
ครับหมู่บ้านคำพวัน
โอ้ อยู่ในสวน
เลยโรงพยาบาล50 พรรษาเข้าไปครับ
อยู่ในสวนลุงมีอย่างแน่สัตว์เลี้ยง
อ๋อสัตว์เลี้ยงมีพวกมีม้า มีไก่ตอกพวกนกยูงสวยงามครับ
ครับ
แล้วก็มีพวกไก่สวยงาม แล้วก็มีงัวมีควายมีแกะมีแพะครับ
ห่วยก็เลี้ยงไว้หลายแต่เลี้ยงไว้เบิ้งหรือเลี้ยงไว้อีหยัง
เลี้ยงไอ้ไว้จำหน่ายน้ำครับเพาะลูกขายประมาณนี้ครับ
เป็นศูนย์เรียนรู้บ่
แม่นครับ
หมายถึง เยาวชนเด็กน้อยอยากจะไปเบิ้งไปศึกษาเรียนรู้ได้
ไปทัศนศึกษาได้ครับมีหลายโรงเรียนเข้าไป ทัศนศึกษา
พื้นที่หลายบ่
ประมาณ10 กว่าไร่ครับ
10 กว่าไร่
ครับ
ป๊ะสัตว์เลี้ยงต่างๆนี่ก็อยู่ในหันเลย
อยู่ในหันเลยครับ
ห่วยเข้าทาลุงได้เลี้ยงมาโดนแล้วบ่
ผมเลี้ยงมาประมาณ 6-7 ปีเลยครับ
ตั้งแต่แรกตำอิฐเฮ็ดจังไดแน่เริ่มต้น
เริ่มต้นผมจะซื้อมา 3-4 คู่ แล้วก็มาเพาะพันธุ์เอาครับ
เดี๋ยวก่อนหน้านี้เฮ็ดงานนี่หยังเฮ็ดอาชีพหยัง
อ๋อ ตะกี้ผมไปสร้างรับเหมาผมตกแต่งภายในครับ
อ๋อห่วยก็ไปได้ดีตัวมันแบบมันแบบนั้น
ครับผมเปิดบริษัทอยู่กรุงเทพ
ครับ
แล้วก็เลยอายุหลายแล้วก็เลยส่งลูกเรียนจบแล้วก็เลยลงมาเฮ็ดอยู่บ้าน
โอ
ครับผ้ม
ก็เลยมาเฮ็ดตรงนี้
ก็มาเฮ็ดพวกนกยูงพวกสัตว์เลี้ยงสัตว์นี่แหละครับ
แสดงว่าเป็นคนมักสัตว์
แม่นครับ
เลี้ยงนี่ยังแน่ครั้งแรกครับ
ก็มีงัวมีควายครับแล้วก็พวกตัวนี้ละมาก่อนหมู่ครับนกยูง
ใส่เขาเข้าไปเบิ่งได้บ่
ได้ครับ
หัวขออนุญาตด้วยครับ
ครับผม
ให้ลุงเดชพาเข้าไปเบิ่งแน่ เฮาบ่ปล่อยออกเพิ่นออกมายางอยู่ข้างนอกบ่
บ่ได้ครับพวกนี้
เป็นหยังครับ
เพิ่นสิบินไปเรื่อยเพิ่นบินสูงพวกนี้ครับ
โอ้เพิ่นบินน้ำติ
ครับบินสูง
เอาผมเห็นแต่ในปกติแล้วเพิ่นจิบ ยางแล้วก็กลางหางกลางปีก
บ่แม่นครับเพิ่นบินสูงพวกนี้
อันนั้นเขาเอิ้นนี่หยังครับที่เรากลางหางกลางปีกนะ
นอนก็นอนสูง
ที่เรา
ลำแพนครับ
โตละแพน
นกยูงลำแพนครับ
โอ้อ้าว โอ้เดี๋ยวเฮาขับตามลุงเดชเข้าไปเบิ่งนะครับ
โอเคครับ
โอ้นี่คือสวนเกษตรเพื่อการเรียนรู้นะครับ
ครับผม
มันคือเข้าไปย่างแต่เพิ่นสิบ่ อันนั้นเฮาติ
บ่ครับ
โอ้ยเนาะ โอ้โหสวยแท้อยู่นี่มีจักพันลุง
อยู่นี่มาสองสายพันธุ์ครับ
มีพันธุ์ไหนแน่นี่อยู่ข้างบนนี่อีหยังนี่ สีขาวกับสี
สีขาวกับสีน้ำเงินครับ
ลุงเข้าไปจับเพิ่นสินั่นบ่เพิ่นสิตื่นลุงบ่
เพิ่นสิตื่นครับเพิ่นสิตื่น
อ๋อเพิ่นตื่นอธิบายอีนี่ก็ได้
ครับผม
อ่ะลักษณะของการเลี้ยงนกยูงนี่ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับตัวน้องตัวนี้
ตัวนี้2 ปีครับตัวนี้4 ปีครับ
ตัวไหนตัวแม่ที่ลุงบอกตัวพ่อพันธุ์น่ะแม่พันธุ์
ตัว แม่ตัวนี้ครับหางมันสิบ่ยาวความสวยงามมันสูงตัวผู้บ่ได้ครับ
อ่าฮะ อ๋อ
ตัวผู้ความสวยงามสีงามกว่า
เขาเบิ่งความงามของนกยูงนี่เบิ่งจังไดลุง
เบิ่งช่วงเขาลำแพนครับ
โอ้ช่วงเพิ่นกลางหางนะเนาะ
ครับกลางหางลำแพนครับ
ย่ามไหนลุงย่ามมื้อเช้าติย่ามมื้อแลง
ส่วนมากช่วงเช้าครับแล้วก็ตอนเพิ่น ติดสัตว์ผสมพันธุ์เพิ่นสิโชว์สาว
โอ
เพิ่นก็ลำแพนอ่อนสาวนะครับ
้ โอ้ยอยากเห็นแท้
ครับผม
อยู่สวนเรามีจักโตลุง
ประมาณ200ครับ
200 จากจักโต
ครับผม จาก 2-3 คู่
2-3 คู่
ครับผม
เลี้ยงไว้ยังกระดอกกระเดี่ยเอาห่อเพิ่นมีไข่บ่
ช่วงนี้กำลังผสมพันธุ์ครับ
บ่
เนี่ยไข่ยังออก
หมายถึงเฮาไข่เพิ่นนี่กินได้บ่
กินได้ครับ
มันสิเป็นรสชาติจังไดลุง
ก็คือกันไข่ไข่ครับ
อ๋อคือกันเนาะ
คันไข่ไม่เชื่อนี่ก็ตกใบละ800
ฮะ
ครับ
ไข่ยังก่อ
ไข่ไม่เชื่อ
มีเชื้อ
มีเชื้อครับผม
แสดงว่าลุงก็ต้องเป็นศูนย์เพาะพันธุ์นำเอ้ยเขาเอิ้นหยังก่อเพาะเลี้ยงเพาะหยังสิ
แม่น เพราะ เอาเขาตู้ฟักเองครับ
โอ้ยเรียนรู้จากไสลุง
มีตู้ฟัก ก็เรียนรู้เอาเองครับ ศึกษาเอาเอง
โอ้โห
ครับผม
ว่าธรรมดาว่าธรรมดา
ครับผม
ลุงระบาดนี้ถามอีดี เบิ่งเราขนาดไข่ก็หน่วยละ800ลูกละ800นี่ถ้าติดเนาะ
ครับ ครับ
ถ้ามันจังซี่แล้ว คันมันขายนี่ ตัวละแพงบ่ลุงก็สามารถเลี้ยงขายนำแม่นบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ จังได
ก็จำหน่ายน้ำครับ
ตัวละเท่าไหร่สมมุติก็บ่สมมุติอีหลีเลย
ตัวละหมื่น ตัวละหมื่นครับ
เว้าเล่นบ่ลุง
บ่เล่นครับเบาอีหลี
ฮะ
เบาอีหลีครับ
ตัวใด
ตัวละหมื่นตัว
ตัวแม่หรือตัวเถิก
คู่หนึ่งนี่ประมาณ20,000
โอ้ยพี่น้องบ้านเฮาโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมก็บ่เคยได้หูราคาของ
ครับ
นกยูงว่าแพงปานนี้ นะครับเขาเบิ่งจากหางเพิ่นบ่หรือเบิ่งจากความสมบูรณ์อย่างลุง
ความสวยงามที่เบิ่งจากหาง
อ่าฮะ
เพิ่นสิสมบูรณ์ช่วงนี้แหละครับช่วงนี้เพิ่นติดสัตว์ช่วงนี้ ปีหนึ่งเพิ่นสิออกลูกเทื่อหนึ่งออกไข่เทื่อหนึ่ง
ครับ
ครับผม ปีละครั้ง
แล้วไม่ อันตัวหนึงเพิ่นออกจากไข่ครับลุงจักหน่วย
ประมาณ8 ถึง 10 หน่วยครับคือกับน้ำไก่ครับ
อย่าบอกด้วยว่า8 ถึง 10 หน่วยถ้าแม่น80 หน่วยนี่8ถึง 10 หน่วยนี่เพิ่นได้ติดลูกเบิดนี่ก็ได้
พูน
ตัวละหมื่น ก็ ท้อง100,000ตินี่
ครับ
โอ้โห อ่อนซ่อนอ่อนซ่อน แสดงว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจเลยลุงนี่
แม่นครับ
มีการลงมาส่งเสริมจังไดบ่ทั้งปศุสัตว์ทั้งหยังเพิ่นลงมาเบิ่งมาแย่งบ่
บ่มีครับตัวนี้มัน
บ่
เฮามันเศรษฐกิจอยู่แต่ว่าทั้งปศุสัตว์บ่ได้เป็นเศรษฐกิจเรื่องเฮานะครับตัวนี้บ่คืองัวคือควายครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เป็นส่วนหน่อยของเฮา
ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นนกยูงอินเดียสัตว์นำเข้า
ครับ
บ่แม่นของไทยครับ
เฮาเรียนนี่ถือกฎหมายเป็นบ่
อันนี้บ่ผิดกฎหมายครับนกนำเข้าครับ
อ๋อบ่ผิดเนาะ อ๋อ
ให้เลี้ยงก็เลี้ยงได้ครับ
อันที่ถามผมถามแบบผมบ่ฮู้ดอก
ครับผม
ครับลุงครับตัวนี้ล่ะตัวนี้พันธุ์ขาวๆนี่พันธุ์หยัง
ก็อินเดียกันครับแต่ว่าเป็นสีขาว
อันนี้แพงบ่
อันนี้ก็ราคาอัพขึ้นกว่านี้นิดหน่อยครับ
ตัวขาวๆคันแพงก็อีก
แม่นแล้วก็สีมีสีแนวอื่นสีแบล็กวินสี ไวโอเลต ซินพาวเวอร์ไอมีหลายหลายสายพันธุ์ครับ
โอ้ยประเทศไทยผมคือบ่ฮู้แท้บาดนี้ผมต้องไปยามอยู่ฟาร์มลุงแล้ว
ครับผมได้ครับ
นะครับ
ยินดีครับ
ลุงปกติแล้วอันนี้ถามอีก ปกติเพิ่นมีซื้อเพิ่นบ่
คือ ชื่อตั้งบ่มีครับมีแต่เอิ้นว่านกยูงอินเดีย
บ่สมมุติว่าเอิ้นเพิ่นยามเพิ่นเอิ้นมากินเงียงสิเอิ้นจังได๋
อ๋อเอิ้นที่นี่บ่ยากครับแค่ถือกระป๋องเอาไปเพิ่นก็แตกเข้ามาแล้ว
อ๋อ
ครับบ่ได้เอิ้นชื่อ
บ่คือน้องแมวน้องหมาเนาะ
ครับผม แค่ถือกระป๋องอาหารเข้าไปนี่แตกเข้ามาเลยมาหาเลย
ท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับลุงเดชนะครับนี่ครับนกยูงที่เพิ่นเลี้ยงไว้โตละหมื่นแต่ตัวขาวๆนี่แพงก็อีกนะครับอุ้ยหางเพิ่น
ครับ
หางเพิ่นคือสอยได้หรือว่างามอยู่ครับ
งามอยู่ครับตัวนี้กำลังสิออกมากำลังบสุดครับตัวนั้นสุดแล้วครับ ตัวหางยาวสุดแล้ว
โอ้คันสุดละเพิ่นสิเป็นเริ่มโลนเตะ
ครับเพิ่นก็สิเริ่มเพิ่นลากกับเพื่อนหางเพิ่นก็สิ ขูดขีดไป
ลุงละบัดนี้เพิ่นอันหมายถึงว่าเฮานอกจาก มีผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงแล้วเป็นโตก็ได้ส่วนที่เขาขายเป็นหางนกยูงล่ะเพิ่นขายกันจังได
ขายเส้นละ20 บาทครับ
หมายถึงลุงก็มีติ
ครับ
เอ้า
มีจำหน่ายทั้งกรุงเทพเพิ่นก็โทรสั่งเทื่อละ100 เส้น200 เส้น
โอ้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 บ่ธรรมดาละพี่น้องผมบ้านเฮาต้องมาเบิ่งอยู่งานเกษตรอีสานใต้นะครับ
ครับ
หรือว่าสั้นก็ตามไปที่สวนของคุณลุง
ครับ
นะครับสวนนกยุงคำพะวัน
ครับ
นะครับ จะได้รับความรู้หลากหลายเลยคุณลุงจะอยู่สวนตลอดปะ
อยู่ตลอดครับ
ผู้ใดไปนี่ผ้าสอผ้าเบิงผ้าเยี่ยมชมได้
ได้ครับ
ขี่มาได้
ขี่มาได้
มื้อนี้เอามาบ่
เอามาได้ครับอยู่นี่ นี่ครับ
พาไปเบิ่งได้มา
ครับผม
เนาะ
ครับได้ครับ
โอ้เดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน
ครับ
เฮาปล่อย เพิ่นบ่ปิดกรงได้บ่นี่
บ่ได้ครับต้องปิดกรง
เดี๋ยวให้ลุงเปิดประตูให้กันท่านผู้ชมครับนี่คือ
ก็สั่น 20,000 หาย
นกยุงนะครับที่ คุณลุงเพชรนำมาโชว์นะครับตัวรับแข้งแห้งนะครับประมาณ ตัวรับเป็นหมื่นเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับผม
แวะมาเบิงนะครับ
โอเคครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะไปเบิงหมาลุงนะครับว่า เป็นยังไงนะครับยังแน่ว่าโอ้ฟังแน่
อันนี้นกยูงครับรุ่น6-7 เดือนครับ
โอ้
นี่รุ่น6-7 เดือน
โอ้เพิ่นสิเป็นลายจังซี่บ่ทันมีสีเห็นบ่
แม่นครับ
โอ้โหสีน้ำเงินเริ่มบอกแล้วข้อเพิ่นเริ่มบอกสีแล้ว
แม่นครับ
โอ้งามงามงาม
6-7 เดือน
อันนี้อีหยังนี่
อันนี้ลูกนกกระจอกเทศครับ
นกกระจอกเทศ
แม่นครับ
ตัวใหญ่สูงสุดประมาณเท่าไหร่ลุง
สูงประมาณ2 เมตร
ฮะ
สูงประมาณ2 เมตร
ขี่ได้บ่
ครับ
ขี่ได้บ่ลุงเคยขี่บ่
บ่ขี่ครับ
เนาะ
เขาบังคับบ่ได้ขึ้นมา
อ๋อเพิ่นแล่นเร็ววะ
เร็ว
ว่าซั่น
ล่องเสือชีตา
เนื้อที่ลุง หลายๆไรนี่ก็เพิ่นก็แล่นอยู่หั่นแหละวะ
บ่ผมเฮ็ดคอกไว้ครับ ต้องเฮ็ดคอกไว้ครับ
โอ้ย โอ้ อันนี้จักปีก่อนเอาจักเดือนก่อน
อันนี้เดือนหนึ่งครับ
โอ้ โอ้
1 เดือนครับ
อ้าวอ้าวอ้าวเขาทาเขาทา โอ้นี่ผู้ใดอยากมาเบิงมาเบิงใดนะครับปีหน้าเอามาเบิงเนี่ยแม่ ตัวใหญ่ๆน่ะ2 เมตรน่ะ
ขึ้นอยากเอามาอยู่
เออ
ต้องให้ทั้งหม้อเฮ็ดคอกไว้
<laughs> เดี๋ยวไปเบิงมานะยังหน่อยลุง
ครับผม
โอ้นกกระจอกเทศนะครับแล้วก็มีม้านำม้านี่ พันธุ์ใด
พันธุ์ไทยพื้นบ้านครับ
พันธุ์พื้นบ้านเนาะ
ครับผม
อาจารย์สีมีว่าอยู่สวนเฮา
นี่ครับอันนี้ก็คุ้มคือกันครับ คุ้มเกษตรกรคือกันครับนี่ก่อน
โอ้อันนี้แพะเนาะ
แม่นครับ
ส่วนของลุงนี่ใครอยากมานั่งรถมานะครับมองนี้เลยครับใส่ละอยู่ใส่ละ
นี่ครับ
โอ้ เอาคือตัวน้อยแท้
มาไทยพื้นบ้านครับ
เอามาไว้ไทยพื้นบ้านบ่
แม่นครับ
โอ้ เอาคือต่างหากแต่เพิ่นมีซื้อบ่ลุง
ชื่อไดมอนด์ครับ
ไดมอนด์
ครับผม
พื้นบ้านคือซื้อไดมอนด์
<laughs> ชื่อฝรั่ง
<laughs> มีรถมาเห็นนะบ่
ครับมีรถมาตัวนี้ก็ถือว่ารถลากแพะครับตัวนี้
โอ้นี่รถลากแพะนะครับน้อยๆนี่นะครับ ผู้ใดอยากมา ให้อาหารมานะครับบริการได้
บริการขี่ม้าครับ
เที่ยวละ
20 บาทครับ
นี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งในงานเกษตรอีสานใต้
ครับ
ฝากเชิญชวนในลุงมา ไปเที่ยวชมอยู่ฟาร์มลุงก็ได้
ครับผมไปเที่ยว บางๆเลี้ยวจากงานเกษตรไปเที่ยวอยู่บ้านก็ได้นะครับมีหลากหลาย หลายอย่างครับให้เบิ้ง ครับผม
ไปบ่ถือแค่ยังไหน
ไปบ่ถือกะโทรหาก็ได้ครับ
โทรยังละบาดนี้
061
ครับ
641 9939 ครับ
ครับผม
ลุงเดชครับ
ลุงเดชพร้อมให้บริการนะครับ นี่คือทางด้านของอีกหนึ่งในกิจกรรมของกรมปศุสัตว์นะครับที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นั่นเองนะครับขอบคุณลุงเดชครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ